AUDI FAMILY สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ออดี้ Family
คนไหนชื่อออดี้คะ อุ้ยคุณออดี้เพิ่งตื่นเหรอคะ อุ้ยมีขี้เกียจแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอตัดภาพมาที่พี่ออโต้กับพี่ออกัสกันนะคะ เขายังไม่สวยนะคะ เขายังไม่ตื่นนะคะ ตอนนี้เรามาดูอะไรลูก
ค้างคาว
มันจะมีค้างคาวอ่ะลูกบินออกจากถ้ำนะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาเก้าอี้เอาโต๊ะอ่ะไปนั่งรอนั่งดูนะ
บินออกจากถ้ำเลยเหรอ
ป่ะตอน ตอนเนี้ย ตอนนี้นะคะก็มานั่งกินกับกินกินในนี่ก่อน
เอแคร์
ขนมขนมเอแคร์นะคะ หรือว่าเราเราจะไปเดินสำรวจไหมลูกว่ามันมีอะไรบ้าง เขามีรูปปั้นอ๋อที่ขาเขามีรูปปั้นค้างคงค้างคาวเยอะไปหมดเลยนะ
ดูหลังคาแล้ว
เราเราไปเดินนับกันดีกว่าว่า มันมีรูปอย่างเงี้ยค้างคาวอะกี่อัน แต่เราเริ่มเริ่มตั้งแต่นู้นหนึ่งสองสามอันนี้สามอันนี้สี่สี่แล้วสี่แล้วปะ
ตรงนู้นมี
เดี๋ยวเราเดินมาอีกไปค่ะสี่แล้วสี่แล้วห้าหกเจ็ดฝั่งนู้น
ค่ะค่ะ แปดเก้า
เก้ากี่ตัวคะหูมีหลายตัวนะนับไม่นับไม่หมด
เยอะกว่ายี่สิบอ่ะ
นู้นอีกฝั่งนู้นอีก
ดูรูข้างบนดิ
ไหนอะมันจะออกมาจากไหนอะนี่เขาก็มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ดู
โอ้โหไม่แม่
โอ้นู่นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นค้างคาวเยอะมากตรงนี้ด้วย นี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ถ่ายรูปนะนี่เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นด้วยจะเป็นแบบที่ถ่ายรูปฝูงค้างคาวเหรอ หรือตรงไหนไม่มันต้องข้างบนนู้นไหมอ่ะแต่เรามารอดูนะคะ ว่าค้างคาวมันจะออกมาจากทางไหน แม่แหม่มก็ไม่เคยมานะ
เนี่ยมันเห็นมีรูอยู่อ่ะ
เรามาราชบุรีแบบออดี้ออโต้เรามาราชบุรีกันหลายครั้งมากเลยเนาะแต่เราไม่เคยมาที่นี่เลย จะมาจะมาก็ไม่ได้มานะคะ
เจอเพื่อน
ใครอะเพื่อนพี่ออโต้เหรอไอตัวขาวๆนั่นใช่ป่ะเพื่อนพี่ออโต้ไปเดี๋ยวเราออกไปดูตรงนู้นนี้
ขาวเหมือนกันเลย
ตอนนี้เราก็นั่งรอเนาะไม่รู้ว่าจะออกมากี่โมงอะค้างคาวอะ
ค้างคาวใส่แบทแมน
<laughs> ค้างคาวน่าจะออกประมาณพระอาทิตย์ลงนะคะพระอาทิตย์ตกเนาะไปเดี๋ยวเราไปรอค้างคาวกัน ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่บนรถกระบะนะคะ รอค้างคาวกินกล้วยไม่ใช่เขาเรียกว่าค้างคาวหนูนะค้างคาวหูหนูเหรอค้างคาวหนูอ่ะแต่เราจะเขาบอกว่าน่าจะบินออกมาทางอุโบสถตรงเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าออกมาจากรูไหนอ่ะออกมาทางนี้ใช่
มีดำๆเยอะเลย
เดี๋ยวเรา ดูดูออดี้เขาพิเรนนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวแม่แหม่มจะให้ออดี้เขานอนไปเลยนะคะ บนรถ
ก็ขอบอกบุญ
แล้วดูผัวดิ
ว่าลูกอย่างใหญ่อะ
ไหนอะ
การจะถ่ายรูป
นี่ไง
นี่นะคะ ตอนนี้ค้างคาวเริ่มออกแล้ว
นี่ลูกลูก
ข่าวออกไปสักห้านาทีก่อน
มาแล้วนั่นนะ
เขา
ช่วงนี้ข่าวเริ่มออกแล้วนะออกแบบบางๆรู้สึกว่าจะไปทางด้านทิศตะวันตกแล้ว
เขาบอกว่าเริ่มออกก็จะยังไม่ค่อยเยอะนะคะปรับไป นี่ออกแล้วออดี้ตื่นเต้นไหมลูก
อ่านะครับตะวันตกก็คือบริเวณหน้าอุโบสถ
ออกกาตื่นเต้นไหม
แต่ก็เปลี่ยนทิศทางไปได้ตลอด
มองเห็นไหม
ที่กองอำนวยการ
ออดี้เริ่มเยอะแล้วอะค่ะตื่นเต้นไหม
ก็เปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่ต้องถ่ายรูป
ตอนนี้ยังไม่ต้องถ่ายรูปนะ
เรามีเวลาชมอยู่อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
พระบอก พระบอกยังไม่ต้องถ่ายรูป มันมีเวลาชมอีกสองชั่วโมงเลยเหรอแต่หนูจะไปแล้วนะคะ
นี่ยังไม่ยังไม่ออกนี่ถือว่ายังไม่ออก
นี่ถือว่ายังไม่ออกนะพระเขาบอก
นี่แค่บางๆแค่
นี่แค่
นั่นไงบอก
แรกเริ่ม
บางๆรู
แล้วรูนั้น
รออีกห้า
ไหน
นี่ตรงกลางเนี่ย
นาที
รูนี้เหรอ
เดี๋ยวเราได้ชม
มาจากรูนี้เหรอ
ความสวยงามความมหัศจรรย์กัน
รูแบบดำๆข้างใน
นี่ แต่อีกประมาณห้านาทีสิบนาทีจะมืดเลยนะคะ
ค้างคาวที่นักท่องเที่ยวชมก็จะเรียกว่าค้างคาว
ค้างคาวนะคะ ก็จะออกไป เขาจะออกไปเพชรบุรีเลยนะ สมุทรปราการเอ้ย อะไรนะเพชรบุรีสมุทรสงครามอะไรเงี้ยละแวกใกล้เคียงนะคะ
ยังไม่หนารออีกสอง
แล้วตีสี่เขาจะบินกลับเข้ามา เขาบอกว่าไม่เกินไม่เกินแบบพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
ก็รออีกหน่อย
เขาก็จะบินเข้า
อีกเท่าตัว
เข้า เข้าถ้ำหมดนะ
นะครับยังถือว่าไม่หนา
ทุกคนรู้เป็นความรู้นะ แม่แหม่มก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกัน
เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆประมาณห้าถึงหกนาทีนี่ถือว่ายังไม่หนา
เยอะแล้ว อุ้ยดูดิ
นะครับ
อุ้ยฟ้าก็มืดมัว
จะมี
ฟ้ามืดมัวมากอะ
มากกว่านี้อีกเท่าตัว
ดูดิ
รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
หมา
เดินมาถ่ายรูป
เป็นกอง
บริเวณใกล้กุฏิสงฆ์ก็ได้นะครับ
อุ้ยเริ่มเยอะแล้วว่า
จะถ่ายได้ชัดเจนกว่าเพราะว่าวันนี้
มันเหมือนแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ my god
รู้สึกว่าจะบินไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับทั้งอาทิตย์เลยนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน
ออดี้เอานั่นมา
ออดี้เคยเห็นค้างคาวออกจากถ้ำไหมคะ อันนี้ครั้งแรกไหม ครั้งแรกใช่ป่ะแม่แหม่มก็ครั้งแรกแม่แหม่มเกิดมาสามสิบกว่าปีแล้วอะเพิ่งเคยเห็น
รู้ไหมว่ามันคือรูปอะไร
ไหนตอนนี้หรอ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหมือนมังกร
ถูกต้องว่าที่คิดคุณไม่คิดเหมือนนี่เลย
เขาบอกว่ากว่าจะบินออกหมดสองชั่วโมงนะ
เหมือน
อ้าวจริงเหรอ
จริง
มันเยอะมาก
สองชั่วโมง
มันอัดกันยังไงน่ะในถ้ำ
อืม
เขาบอกว่ากว่าจะหมดก็คือสองชั่วโมงนะคะทุกคน
ก็มันก็มันตัวเล็กอะ
ตอนนี้ค้างคาวเริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะ
เขาช่องพราม
เขาบอกว่าจะออกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ อีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ
แน่นอน
ดูดิดำมาก
มองไปก็เหมือนกับมังกร
เด็กๆตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดูดิ
นะครับมองไปก็เหมือนกับปล่องควันไฟ
ใช
อันนี้มันออกไป่ทำอะไรอ่ะออก
ซึ่งสายไปสาย
ไปหาอาหารค่ะ
นั่งบนรถ
สวยงาม
เดี๋ยวมันคว่ำไปมา
นะครับ
ลงมา
ค้างคาวรอย
เรารอไม่ไหวอะสองชั่วโมง <laughs> เราต้องขอ จบคลิปก่อนนะคะ ก็ค้างคาวเนี่ยก็จะบินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ใครอยากดูนะคะ ก็มาได้ที่วัดเขาช่องพานนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
จังหวัด
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
นะครับ
ออดี้ Family ด้วยนะคะบ๊ายบายพี่โต้บ๊ายบาย
เพราะว่าท่านมานี้เราก็ดีใจแล้ว มีโอกาส
ดู
พี่ออกัสบ๊ายบายคุณ
มาก็อย่าลืมมาแวะ
เดี๋ยวเราดู
แม่บ๊ายบาย
เยี่ยมมาเยียนวัดเขาช่องพรานกันอีกเออ นะครับ
ลาไปด้วยภาพค้างคาวค่ะ
มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาเยียนผ่านไป
ยังกับข่าว
กลับบ้านเพชรบุรีหรือกลับบ้านประจวบและราช
เอาแล้วเราไปตลาดไหนต่อ